สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำการปลูกมะละกอกันครับ ครับมาชมครับว่าวิธีการปลูกมะละกอจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็พาเพื่อนๆมาปลูกมะละกอในพื้นที่ที่ มีอากาศ แห้งแล้งในพื้นที่ที่มีดินแห้งแล้งนะครับ เป็นพื้นที่ของดินเหนียวนะครับ นี่ครับ ดินเหนียวถ้า มีน้ำ ขึงเยอะเกินไปนะครับ มีน้ำขังเยอะเกินไปก็จะ ทำให้รากเน่า แต่ถ้าเข้าช่วงฤดูแล้งก็จะแห้งจน ไม่สามารถที่จะปลูก พืชผักได้นะครับ เพราะว่าเขาจะแข็งมากครับ วิธีการปลูกมะละกอนะครับนี่ครับลุงบุญเตรียมมะละกอไว้วิธีปลูกในพื้นที่แข็งแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้ดินนะครับ นี่ครับดินที่ เราได้ทำการผสมมาไว้นะครับดังที่คลิปก่อนนะครับลุงบุญได้ผสมดิน ก็นำมาใส่ไว้ในหลุมนะครับ ก็วันนี้จะมาปลูกมะละกอนะครับ วิธีการปลูกก็ เมื่อเจอ ดินแข็งๆแบบนี้นะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ แข็งมากครับ แต่เมื่อมะละกอเราโตแล้วนะครับ เมื่อมะละกอโต จำเป็นต้องปลูกนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ มีวิธีนะครับ ในการปลูกก็ให้นำดินนะครับ ที่ผสม กับปุ๋ยคอกแล้วก็ขี้เถ้านะครับ จากกองฟืนนะครับกองไฟ ก็ลุงบุญได้เคยทำคลิปบอกเพื่อนๆไว้นะครับ ใช้สิบต่อหนึ่งนะครับ ดิน สักสิบ ขี้เถ้า หนึ่งแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งนะครับ นี่ครับเมื่อผสมกันเสร็จก็นำมาลองพื้นนะครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้นำน้ำมาลดนะครับ นำน้ำมาลด ให้เปียกชื้นเลยนะครับนำน้ำมาลดให้เปียกชื้นแบบนี้นะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ นำต้นกล้ามาปลูกนะครับ ได้แบบนี้นำต้นกล้ามาปลูก นี่ครับ ก็จะได้ ทำให้รากมะละกอนะครับ จะทำให้รากมะละกอ สามารถที่จะ ชอนชัยลงไปได้นะครับ ถ้าว่าเป็นดินเหนียวแบบนี้ครับ เพื่อนๆดูดิครับ ก็จะมี เป็น ก้อนแข็งๆแล้วก็มีโพรงอากาศอยู่นะครับ มีโพรงอากาศอยู่ ก็จะทำให้มะละกอของเราไม่สามารถที่จะ ยืนต้นอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ดิน ที่เราผสมลงไปนะครับ ก็จะทำให้รากมะละกอของเราเนี่ยครับ สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ นี่ครับ รดน้ำเน้นน้ำลงไปก่อนนะครับ เน้นน้ำลงไปเพื่อ ที่จะทำให้มะละกอ ไม่ เหี่ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มา เตรียมน้ำเตรียมดินเสร็จนะครับ วิธีการถอดมะละกอครับจากถุงก็แบบนี้ครับ คว่ำลงนะครับคว่ำลง พอดีเลยนะครับดูรากเลยครับ เยอะมากพร้อมที่จะปลูกนะครับพร้อมที่จะปลูกรากเขาพร้อมที่จะเดินแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปใน หลุมที่เรามีดินรองรับอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ดินที่ เราผสมแล้วก็ปิดนะครับ พร้อมกับใช้ดิน ดินเหนียวเนี่ยครับ ที่อยู่ด้านบนเนี่ยครับ ปิดทับได้นะครับเพราะว่าดินที่เราใส่ลงไปเราปิด เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับปิดลงไปเรียบร้อยก็ใช้ดิน เน้นก้อนเล็กๆนะครับเน้นก้อนเล็กๆก่อนนะครับ ปิดลงไปนะครับ ปลูก จะยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวที่แข็งนะครับ ปลูกจะยากสักหน่อยนะครับ แต่จำเป็นต้องปลูกนะเพราะว่ามะละกอของเรา พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับถ้าไว้ นานเกินไป ต้นของเขาก็จะ พ้นระยะในการปลูกนะครับ นี่ครับ ปิดแบบนี้นะครับ เมื่อปิดเสร็จนะครับเพื่อนๆครับ ดินเหนียวที่เรา เอาไปปิดแบบนี้นะครับเขาก็ยังเป็นโพรงอากาศอยู่นะครับ ยังเป็นโพรงอากาศอยู่ก็ ให้ใช้น้ำนะครับให้ใช้น้ำ มาลดอีกครั้งนะครับ ลดอีกครั้ง ก็เน้นน้ำ เยอะหน่อยนะครับเน้นน้ำเยอะๆนะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ดินเหนียวเขาจะ ไม่เก็บกักน้ำในตอนแรกๆนะครับ ตอนแรกๆจะไม่เก็บกักน้ำเลยนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราทำการไถนะครับตอนที่เราทำการไถ ก็จะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนๆแล้วก็มีโพรงอากาศนะครับ มีโพรงอากาศเยอะนะครับ ก็จะทำให้ ไม่ เก็บกักน้ำนะครับจะทำให้ไม่เก็บกักน้ำ แต่ เมื่อนานวันไปนะครับเมื่อนานวันไปดินแน่นเข้านะครับ ก็จะ กลายเป็นดินที่เก็บกักน้ำได้ดีนะครับ เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับตอนแรก ตอนที่เริ่มแปลง ปลูกนะครับเริ่มเตรียมเตรียมดินนะครับ ดินเหนียวจะเป็นโพรงอากาศนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับดินเหนียวจะเป็นโพรงอากาศเพราะว่าเขาจะเป็นก้อนเล็กๆในช่วงฤดูแล้งนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นโพรงอากาศจะไม่เก็บกักน้ำเลยนะครับ แต่เมื่อ ย่างเข้าช่วงฤดูฝนนะครับ ดินละลายตัวนะครับจะกลายเป็นเนื้อเดียว จะกลายเป็นดินที่เก็บกักน้ำได้ดีมากๆนะครับ ก็การปลูกมะละกอในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวนะครับ เพื่อนๆครับ ในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับ ก็ จำเป็นนะครับที่จะต้องยกล่องนะครับจำเป็นที่จะยกยกเป็นร่องนะครับเพราะว่าในช่วงที่ เข้าช่วงฤดูฝนนะครับ ดินก็จะยุบตัวแล้วก็กลายเป็นดินที่ เรียกว่า ไม่เป็นก้อนแบบนี้นะครับเขาจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเก็บกักน้ำได้ดี จะมีผลกระทบต่อรากมะละกอเป็นอย่างมากนะครับ ก็เมื่อเรา ปลูกในช่วงฤดู แล้งก็ให้ทำการยกร่องขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อป้องกันในช่วงฤดูฝนนะครับ น้ำจะได้ไหลไปตาม คูร่องนะครับ มะละกอของเราก็จะ รอดปลอดภัยนะครับ พ้นจาก ภาวะน้ำท่วมนะครับเพราะว่า เมื่อเรายกร่องขึ้นมา ดินเขาละลายตัวแน่น เป็นเนื้อเดียวกันน้ำก็จะไหลลงในคูร่องนะครับ ก็จะ ไม่มีปัญหา รากเน่าโคนเน่านะครับ แต่ปัญหาจะเกิดในช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็นี่ครับ ให้เน้น เอาดิน มาผสมแล้วก็ใส่ รองก้นหลุมเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้รากของเขานะครับเพื่อให้รากของเขา ให้รากมะละกอเนี่ยครับ เมื่อ ปลูกลงไปนะครับเขาจะได้ชอนชัยลงไปได้นะครับเขาจะได้ชอนชัยลงไปได้ วันนี้ก็จะมาทำการปลูกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อย่างแรกก็เมื่อใส่ดินลงไปก็ ให้ใช้น้ำลดลงไปก่อนนะครับใช้น้ำลดลงไปก่อน เพื่อให้เกิดความ นุ่ม ความชุ่มในหลุมนะครับ แล้วก็ทำการ ถอดถุงต้นกล้าออกมานะครับความแบบนี้นะครับ นี่ครับ รากก็พร้อมที่จะ ทำการเพาะปลูกนะครับ ก็ใช้ดิน ที่เราเตรียมมาไว้นะครับมาปิดนะครับ ห่อหุ้มรากเอาไว้นะครับ นี่ครับ ห่อหุ้มรากแบบนี้แล้วก็นำดิน เหนียวเล็กๆเนี่ยครับ ที่อยู่ปากหลุมเนี่ยครับ นำมาปิดลงไปนะครับ เพื่อป้องกัน การล้มนะครับในช่วงฤดูแล้งก็จะมีลมมาด้วยนะครับจะมีลมมาด้วย ก็ใช้ดินนี้แหละครับดินเหนียวเนี่ยครับปิดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าช่วงฤดูฝนเขาก็จะละลายตัว ทำให้มะละกอของเราครับแข็งแรงไม่ล้มนะครับ เมื่อปิดดินเสร็จครับ ก็ให้รดน้ำซ้ำอีกครั้งนะครับ แต่น้ำเยอะๆนะครับ ก่อนปลูกนะครับลืมบอกไปครับก่อนปลูก ต้องเตรียม แป๊บ เตรียมสายสปริงเกอร์นะครับพร้อมที่จะให้น้ำต่อไปนะครับ นี่ครับของลุงบุญก็ เตรียม มินิสปริงเกอร์เอาไว้นะครับ ต้นละหัวก็พอนะครับต้นละหัวก็พอการนะครับนี่ครับเป็นอันเสร็จนะครับ ก็ปลูกไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับปลูกไปแบบนี้เรื่อยๆ นี่เป็นวิธีการปลูก มะละกอนะครับเป็นวิธีการปลูกมะละกอใน พื้นที่ดินเหนียวนะครับ ก็เข้าช่วงที่ต้องปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ใช้ดินรองก้นหลุมก่อนนะครับแล้วก็ รดน้ำลงไปนะครับ เพื่อต้องการความชื้นนะครับ เพื่อต้องการความชื้น ปลูกก็ไม่ยากครับปลูกก็ไม่ยาก ดินอัดแข็งนะครับดินแข็งมากๆนะครับ แต่ ก็ มะละกอของเราจะ ยืนต้นได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะว่า ดินนี้เมื่อเข้าฤดูฤดูฝนนะครับดินเหนียวที่เข้าฤดูฝนเขาก็จะละลายตัวนะครับ อ่านี่ครับ ต้นมะละกอก็จะ จรชัยรากได้ดีนะครับเพราะว่ามีดินที่เราลองค้นหลุมเอาไว้นะครับดินที่ผสมแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เมื่อ ปลูกเสร็จก็ให้น้ำ ทุกครั้งนะครับ ปลูกเสร็จให้น้ำทุกครั้งเพื่อลด ภาวะของโพรงอากาศนะครับ ลด ภาวะของโพรงอากาศ เมื่อไม่มีโพรงอากาศ อยู่ด้านล่างนะครับ มะละกอของเราก็จะ ไม่เหี่ยวนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับ การปลูกมะละกอในช่วงฤดูแล้งครับ ใน ดินเหนียวนะครับ ในช่วงฤดูแล้งและ เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อ เอามือ ดันออกดินรองหลุมออกก็น้ำก็จะแห้งทันทีนะครับ เพราะว่าด้านล่างเป็นโพรงอากาศนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะขึงขังนะครับถ้าเป็นดินที่เราลองก้นหลุมเอาไว้ นะครับ เราก็ทำเอาไว้เพื่อ ไว้ ช่วยเหลือต้นมะละกอในช่วงฤดูแล้งนะครับน้ำจะขึงขังได้นะครับ แต่ในช่วง ฤดูฝน ดินเหนียวเขาก็จะเก็บกักน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการปลูกมะละกอ ในดินเหนียวที่ มีความแข็งมากๆในช่วงฤดูแล้งครับเพื่อนๆครับ ปิดเป็นก้อนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนฝนตกหรือว่าเราให้น้ำด้วยสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เมื่อเราให้น้ำด้วยสปริงเกอร์น้ำก็จะไปละลายดิน ที่เป็นก้อนแบบนี้นะครับให้ละลายตัวออกนะครับ ก็จะ ทำให้ มะละกอของเรานะครับ สามารถที่จะชอนไชรากได้ดีนะครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำทุกครั้งครับ เพื่อลดโพรงลดโพรงอากาศนะครับ ป้องกันการ เหี่ยวเฉาของมะละกอนะครับนี่ครับ ครับเพื่อนๆครับก็ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นวิธีการปลูกมะละกอนะครับในช่วงฤดูแล้งแล้วก็เป็นดินที่แข็งนะครับ อ่าเป็นสภาพดินที่เป็นดินเหนียวนะครับ ก็ มันยกร่องให้สูงนะครับในช่วงฤดูแล้งเป็นร่อง เมื่อเข้าฤดูฝนก็จะละลายตัว น้ำก็จะไม่ขึงขังต้นนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มาแนะนำวิธีการปลูกมะละกอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถติชมมันเข้ามาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกันครับ ก็คลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ลุงบุญพาชมครับ โอกาสนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ